โสภาได้เลยค่ะ
ค่ะ ชื่อโสภา หนำคอกนะคะ อายุ 65 ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ จะมา ส่งการบ้านแล้วก็ขอคำชี้แนะนะคะ คือ ปีใหม่เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 1ก็ตั้งศีลนะคะ ตั้งว่าจะไม่เอาดีจาก ลูกและจากผู้อื่น พอตั้งศีลปั๊บ จะมาเยอะแยะเลยค่ะ แบบล้มมาเป็นลำดับลำดับ ก็ เร็วๆนี้ก็คือก็คุยกับลูกคุยอยู่ทุกวันทุกวันแล้วลูกก็เห็นรูปที่ลูกส่งมาก็เห็นลูกเขาใส่แมสแบบสวยๆแบบสามมิติแบบของเกาหลีอะไรประมาณนั้น ใจก็แวบขึ้นมาทันทีว่า <laughs> ก็คุยกับลูกว่า ลูกไม่ใส่แมสแบบนั้นได้ไหมอ่ะใส่แมสอีกแบบนึงแล้วก็ ส่งไปให้เขาดูว่าเนี่ยต้องใส่แบบนี้นะแมสแบบนี้ มันกันได้มันกันไวรัสได้มันกันแบคทีเรียได้แล้วมันกันฝุ่นได้ด้วยแล้วต้องใส่สองชั้นนะ แล้วก็ ที่ลูกใส่อยู่น่ะ มันสวยอย่างเดียวมันสวยอย่างเดียวมันกันอะไรแทบไม่ได้เลยแล้วลองดูไหมว่า ที่ใส่นั่นน่ะเขาใส่ได้กี่ชั่วโมงมันมีกระดาษเฉยๆมันนู่นนี่นั่นก็ อธิบายไป เสร็จแล้วลูกก็บอกว่า มันไม่ได้แม้ที่แม่แนะนำอ่ะมันไม่ได้มันใส่แล้วมันแพ้มันจะขึ้นสิว ที่คางข้างๆแก้มอะไรอย่างเงี้ยบอกใส่ไม่ได้แล้ว มันอึดอัด และใจก็ <laughs> ตัวเองก็ใจก็แวบขึ้นมา น้อยใจขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมนะ <laughs> บอกแล้วลูกไม่เชื่อ <laughs> แล้วก็มาคิดได้ว่าเฮ้ย ไอ้ความคิดแบบนี้มันคือจะเอาดีจากลูกหรือเปล่าหรือว่าแค่เป็นคำแนะนำหรือเป็นความหวังดีก็ยังคลุมเครืออยู่ก็ขอโอกาสคุณนิดหน่อยชี้แนะด้วยค่ะดร.เฉงด้วย
พี่โสภาบางทีน่ะอาจจะเพราะความรู้ทางวิชาการของเราก็ได้นะคะ ทำให้เราคิดว่าถ้าจะใช้มันต้องใช้สิ่งที่ มีประโยชน์สูงสุดแล้วก็มันถูกตามหลักวิชาด้วยใช่ไหมคะ อย่างที่เราเห็นแต่สิ่งหนึ่งนะคะตอนนี้น่ะจะใส่หรือไม่ใส่ อาจจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าบางท่านก็ คือมันติดง่ายใช่ไหมคะบางทีในการรับประทานอาหารที่มันจำเป็นต้องเปิดเนี่ยมันก็ติดได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะมองแบบวางใจนะคะว่า ถ้าวิบากร้ายมาน่ะใช้ไม่ใช้ก็ติด ตอนนี้เนี่ยถ้าเราห่วงเรื่องของถ้าเราห่วงประเด็นเรื่องของว่า มันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าถ้าใช้แบบที่แม่แนะนำนะคะ ก็เราก็ใช้ตัวนี้พิจารณาก็ได้ พิจารณาไปว่าถ้าวิบากร้ายมาน่ะ ถ้าจะต้องติดน่ะยังไงก็ติดมันก็มีช่องทางตอนนี้มันมีช่องทางที่ ข้อมูลสื่อสารมาให้เราได้เห็นแล้วว่ามันไม่มีจุดปลอดภัยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราห่วงอะไรพี่โสภาแยก ต้องแยกออกมาให้ชัดว่าจริงๆเราห่วงอะไรเราห่วงลูกตรงเรื่องของการติดเชื้อเหรอคะ
มันมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคน เหมือนกับไม่ ประมาทแบบวัยรุ่นประมาทและมีความรู้สึกว่าเรายังมีความรู้สึกว่า ต้องรอบคอบอีกนิดไหมอะไรประมาณนี้ คือ เราควรจะ บอกไหมหรือว่าคือแต่ที่บอกไปแล้วตอนแรกมันก็มีความรู้สึกว่า บอกไปแล้วด้วยความหวังดีแต่ว่าลูกจะเอาหรือไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่คือจับได้ว่าแวบแรกที่ลูกให้เหตุผลมาเนี่ย มีความเสียใจอยู่นิดนึงว่า ทำไมบอกแล้วยังมี <laughs> ข้อโต้แย้งกลับมาประมาณนี้
อ๋องั้นก็อยู่ที่ใจเราเนาะว่าเราคิดว่าถ้าเราบอกนี่ลูกต้องทำตามเลย ต้องเอาตามเราแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้แหละที่เราจะได้มาล้างของเราว่า จริงๆแล้วเนี่ย พอเราบอกแล้วก็คือเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้คำนี้เป็นเหมือนคำท่องนะคะ <laughs> เป็นเหมือนคำท่อง แต่ว่าในสภาพจริงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะถ้าวิบากดีมา ทั้งเขาและเราเนี่ยก็จะเห็นพ้องต้องกันก็เป็นความคิดเห็นที่ตรงกันแต่ถ้ามีความถ้าวิบากร้ายมามันก็จะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างอยู่เราก็จะได้มีสภาพไม่ได้ดั่งใจเราเกิดขึ้น แต่ก็ดีนะคะเนี่ยก็จะได้เห็นไงคะเห็นว่าอ๋อพอไม่ได้ดั่งใจมันก็แวบมาอยู่นะมันไม่ใช่จับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้เหมือนที่เราท่องได้นะคะ ตรงนี้มันเป็นตรงนี้ถ้า สภาพแบบนี้ที่มันไม่ได้หนักหนามากคิดว่ามันไม่หนักมากหรอกเพราะว่าพี่โสภาทำใจได้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว ไม่หนักมากแต่ว่าก็ทำให้เราได้เห็นตัวนี้ค่ะ ตัวที่มันยังมีอยู่เนี่ยเราก็จะได้พิจารณาล้างเพิ่มเข้าไปให้เราอยู่ในสภาพรักปรารถนาดีกับทุกคนแต่ไม่ห่วงใครนะพอเราได้ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วก็จะได้เป็นพรหมสีหน้าจริงๆ ไม่ใช่พรหมสามหน้ามันยังจะยินดีถ้าเขาเอาตามเราอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ มันมีตัวที่
เออ ตอนแรกตอนที่ว่าเว็บนั้นน่ะยังยินดีแต่ว่าพอหลังจากนั้นพอหลังจับได้ว่าเอ๊ะตัวนี้พลาดไปหรือเปล่าว่าเอ๊ะตั้งแล้วว่าไม่เอาดีจากลูกแล้วก็มาคิดว่าอ๋อ ณเวลานี้ที่แม่พูดอยู่แสดงว่าแม่ไม่ใช่สัตบุรุษของลูก คือก็วางเลยตรงนั้นแต่ว่ามีความรู้สึกว่าทำไมตอนแรกยังมีอยู่คือ เราพลาดไปตรงนั้นนะคะ
อ๋องั้นก็จริงๆพี่โสภาก็ทำได้แล้วแหละ แล้วก็ยัง มันแวบมาแต่ว่ามันก็ถูกจัดการไปอย่างเร็ว เพราะประเด็นเราไม่ใช่เรื่องลูกทำตามไม่ทำตามแล้ว ประเด็นเราคือเราตั้งศีลว่าเราจะไม่เอาดีจากลูก ทีนี้เราเห็นสภาพจิตที่มันจะเอาดีจากลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าอ๋อมันยังมีอยู่นะตัวที่จะเอาดีจากลูก แต่มันจริงๆมันคือตัวเริ่มต้นที่เราเพิ่งตั้งศีลนี้ แล้วมันมาเนี่ยแล้วเราก็จัดการได้เร็วแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลำดับของมันไป ต่อไปมันก็จะได้เร็วยิ่งขึ้น ต่อไปก็แค่แบบแวบมามันก็จะหายไปได้เลย โดยปัญญาของเราที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ การเพิ่มขึ้นของปัญญาตามลำดับลำดับ พี่โสภาเพิ่งตั้งไม่นาน ดังนั้นน่ะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าได้เร็วแล้วนะคะ เนี่ยได้เร็วมากแล้ว แต่มันจะเร็วยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยระยะเวลาที่เรามีผัสสะมาให้เห็นอีก แล้วเราได้ทำไปอีกนะคะ ถ้าเราเจอผัสสะอีก แล้วก็ขอบคุณที่ให้มาเห็น แล้วเราก็ จะได้เห็นว่าเราจัดการได้เร็วมากน้อยแค่ไหน คือความก้าวหน้าค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ ก็ในส่วนอันนี้นะคะก็คือโชคดีที่ไม่ได้ดั่งใจก็เลยเห็นว่ามันมีเหลืออยู่นะคะถ้าได้ดั่งใจมันก็คงจบไปแล้วพอไม่ได้ดั่งใจเนี่ยพอมันเห็นปุ๊บเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวเดิมก็ได้ตัวที่เราตั้งศีลในเรื่องที่ว่าโอเคเราจะไม่เอาดีจากลูกก็ได้หรือลีลาหรือคำตอบที่เขาตอบมาใหม่เพราะคำตอบเขาเนี่ยหรือลีลาต่างๆนี่คืออีกตัวหนึ่งนะคะเพราะมันจะมาพร้อมๆกันหลายตัวเพียงแต่ว่า ถ้าฟังจากที่พี่โสภาเล่าเนี่ยในตัวที่ตั้งศีลไว้เนี่ยตัวนี้น่าจะบางแล้ว เพราะมันถึงแบบ ไม่พอคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับอ๋อเราจะไม่เอาดีอะไรจากลูกให้ลูกเนี่ยนะคะมันเหมือนมันจะหมดไปเลยทุกอย่างที่ไอเหลี่ยมต่างๆเล็กๆน้อยๆที่มันเกี่ยวข้องหรือว่าอาจจะเป็นปัจจัยเสริมเนี่ยมันไปด้วยเลยเพราะว่าหลักใหญ่เราทำได้อะค่ะแสดงว่าตัวเนี้ย มันอาจจะมีแต่มันมีใน ไม่รู้แหละว่าเหลี่ยมไหนซึ่งเราต้องไปย้อนถ้าจะย้อนก็คือย้อนกลับไปหรือว่ารอแต่จริงๆย้อนกลับไปก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่า ไม่รู้นะ <laughs> ลองดูแล้วกันค่ะ เราไปมองว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มกึกเนี่ยมันเริ่มกึกตรงไหน เพราะเหตุผลคือแค่เห็นเขายังใส่อยู่ หรือคำตอบที่เขาตอบ นะคะ อาจจะตรงนั้นด้วยนะคะ หรือจริงๆโอ๊ยแค่เห็นปุ๊บก็รู้แหละ ก็ไม่ต้องดูลีลาอื่นอ่ะคำตอบหรือไม่คำตอบก็ใช่ แสดงว่าอันนั้นมันคงประเด็นเรื่องของเขาไม่ทำตามเรานะคะ ก็ต้องไปดูเพิ่มอีกหน่อยนึงอะค่ะ ไม่แน่ใจนักนะคะ แต่ไอ้คำที่อาจารย์บอกอะค่ะว่าพอถ้ามันแบบใกล้ๆจะหมดเนี่ยค่ะ ที่มันจะยากๆแล้วเนี่ย ที่อาจารย์บอกว่าให้อะไรเนี่ย <laughs> นะคะ เราต้องอ่านของเราเอง <laughs> นะคะ ถ้า ต้องการปัญญาที่สมบูรณ์ต้องชำระกิเลสให้สิ้นเกลี้ยงนะคะ ก็เราก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันใกล้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทบทวนเยอะๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะหลุดไปแล้วก็จะได้จบเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาพี่โสภาค่ะ ค่ะเรามาฟังวัยรุ่นน้องเบล ดูนะคะน้องเบลมีการบ้านมาส่งในวันนี้ค่ะเชิญ